ไปแลกแกจังหวัดภูเก็ตนะครับนี่ เรียกว่าหลวงคองูเกี้ยวงูแล้วกับน้องยอมเพราะชาวต่างชาติเนี่ยไปทำลายห้องผู้ว่านู่
ค่ะ
นะครับจับ ต่างชาติชาวรัสเซียก่อเหตุทุบกระจกประตูห้องประตูในศาลากลางนะครับพบมีบัตรผู้ป่วยรักษาจิตเวชและก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็พร้อมยกเลิกวีซ่าแม่มาแล้วบ้านเรา
อืม
โดยเมื่อแรกแต่ว่ากับตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งรับแจ้งเหตุคนร้ายไปทุบกระจกนะครับได้รับความเสียหายบริเวณหน้าห้องผู้ว่าเลยโยบนศาลากลางล่างไม่นะครับเกิดเหตุภายในศาลากลางเลยจันเท่นูนะครับนะจกเตะกระจายร่องรอยทุกทุบละเอียดแกพื้นก็มียศเหลือดอยู่กัน
อืม
นะครับนอกจากนั้นที่โต๊ะทำงานของเลขาผู้ว่า มีกว้านเล็กนะครับที่ใช้รับถูกจก ตั้งอยู่กันนะครับกว้านเล็กถูกกระจกในดับเพลิงกันเกือบคว้านจะตู้ดับเพลิงมาตีอีกทีหนึ่งมียศเหลือดอะไรแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ใส่พาไปเป็นหลักฐานต่อมาตำรวจภูเก็ตรับแจ้งชาวบ้านว่าได้มีเจ้าต่างชาติได้มาลักของชาวบ้านนี่อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อนี่เก๋ๆร้านละกลางนั่นแหละก็ไปตรวจสอบพบว่าไม่รวมเสื้อนะครับรวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วก็มีเลือดที่เท้าเลยอ๋อจก
อืม อืมนี่เป็นหลักฐานแล้วนะ
จกบาดอะไรจกบาดอะไรน้องยอม
อืมค่ะ
การเข้าควบคุมตัวโรงพยาบาลนะครับครับชื่อว่าชายดังกล่าวเนี่ยเป็นชาวรัสทราบว่าชายดังกล่าวเป็นชาวรัสเซียราวยี่สิบกว่าปียี่สิบเจ็ดปีได้แล้วครับให้การพูดไปวกวนมาไม่รู้เรื่อง
ก็คือแล่งไม่รู้เรื่องนั่นเองแหละค่ะพันธุ์พืชก็ตามค่ะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่าชาวรัสเซียคนนี้ข้ามมาทันมาทางด้านข้างนะแล้วก็ก่อนที่จะมาศาลากลางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้ไปที่ส่วนราชการอื่นๆมาก่อนแล้วคาดว่าจะมีอาการทางจิตเวชและค่ะไม่ขายบ้ายพี่เบาเกรียงนะคะเนื่องจากว่ามีเอกสารการรักษาข้องโรคทางจิตเวชซึ่งตอนนี้ค่ะทางแพทย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็ได้มีการฉีดยาให้นอนพักรักษาตัวค่ะหลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวด
อืม อืม อืม
และก็ที่สำคัญก็จะมีการยกเลิกวีซ่ากัน
ไม่มาแล้วนะครับทางด้านของผู้ว่าเองก็สั่งเลยนะครับนะ
อืม ค่ะ
มาตรการความปลอดภัยต้องเข้มข้นว่านี้เห็นว่าตอนข้าวมันนี่ก็เยอะเสียยบเสียออโซ่นี่แล้วออโซ่ที่อยู่ประจำสารกลางนี่แล้วแหละ
ใช่ อืม ค่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะขึ้นไปเสียลบเสียทรอนอยู่นะครับแล้วขึ้นไปก่อเหตุดังกล่าวนะ
อืม อ่ะ
เลยนึกพลื้อขึ้นไปของผู้ว่ารู้ได้พลื้อนะของผู้ว่า
นั่น มาแต่ก่อนนั้นที่เขาไปส่วนราชการอื่นมากันเออนั่นแหละแต่ว่าดีที่ว่าไม่ไปทำลายใครให้ได้รับบาดเจ็บนะพิมพ์เบาเกรียงนะคะอ่ะนั่นแค่ภูเก็ตนะ
อ๋อ อืม นะครับ